สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่เพื่อนๆชาวราศีตุลธาตุลมนะคะ สองวัยค่ะ วัยต้นค่ะ วัยต้นก็คือ สัจจะโยกหน้าจากลัคนา การงานการสังคมเพื่อนฝูงการเดินทางสัตว์เลี้ยงแสนรักการติดต่อเจรจาค้าขาย การศึกษา การเดินทาง ระระยะสั้นนะคะ เพื่อนใกล้ชิดสนิทกันเหมือนญาตินะการเดินทางการค้าค่ะ เริ่มกันเลยค่ะวัยต้นนะคะ วัยต้นนี้ก็ได้พบกับ หุ้นส่วนเพศตรงข้ามรวยแล้วค่ะ สบายแล้ว ความมั่นคงปรากฏก็ดูผู้คนแวดล้อม เขาทำอะไรบ้าง พักฟื้นคืนชีพแล้วก็ มุฟออนไปข้างหน้านะคะ ทะยานพุ่งตรงไปข้างหน้า ก็ได้พบกับ ท่านพี่นะคะ อังคารครูท่านทักการเงินดีมากค่ะ เป็นเศรษฐี อังคาร อืม แม้จะอ่อนวัยกว่านะคะ หุ้นส่วนกับคู่เพศตรงข้าม คนไกลค่ะ แสวงหาความก้าวหน้าให้กับชีวิตนะการเดินทางติดต่อค้าขาย มีเกณฑ์ได้พบกับข้าราชการ นักการเมืองปกครองค่ะ มีปัญหาอะไรเข้าหาท่านพี่ช่วยแก้ไขปัญหาให้ได้นะคะ ได้ไปพบกับผู้นำท้องถิ่นค่ะ ความมั่นคงปรากฏแล้วค่ะในเรื่องราวของการเงิน ก็สบายอีกแล้ว ไม่มีใครเพอร์เฟกต์ค่ะ เตรียมพร้อมกับโอกาสที่จะมาถึง เมื่อโอกาสมาถึงก็ มีให้กับผู้เตรียมพร้อมเสมอ ก็เดินทางการค้า ร่วมกันต่อไปค่ะ ติดต่อค้าขายการเดินทางไกลกับคนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่น ก็มีเสน่ห์มหานิยมนะคะ มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จ มีพลังงานในการติดต่อค้าขายงานศิลปะ มีผู้คนมานิยมชมชอบ มีเสน่ห์ค่ะ เป็นคนสวยคนงามคนหล่อนะคะ ได้ทำงานศิลปะ ดูอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ วัยต้นค่ะ การเดินทาง การโยกย้าย การเปลี่ยนแปลง ทำให้ได้พบกับความมั่นคงของชีวิตค่ะ แต่เริ่มการค้าสิ่งใหม่ๆ มี อุปสรรคปัญหาบ้าง เพื่อนคนไกลค่ะ โอกาสมาถึง คนจริงจังนะ คนเก็บตัว ชาว ตุลเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ ทหารตำรวจนักปกครองข้าราชการนะสอบบรรจุ การแข่งขันสำเร็จทำงานใหญ่ใจนิ่งนะคะ ชาว ตุลเข้าไปเกี่ยวข้อง เพื่อนค่ะ หาลาภผลร่วมกันเคียงบ่าเคียงไหล ได้เดินทางท่องเที่ยวได้ติดต่อผู้คนต่าง ที่ต่างถิ่นมาร่วมสนับสนุน ได้เดินทางชีวิต สนุกนะคะได้ทำงาน องค์กรห้างร้านใหญ่โตค่ะ สนุกสนานการผจญภัยครั้งใหม่เริ่มต้นได้ดีนอกถิ่นเกิดค่ะ ได้ เคียงข้างกับคนรักและคน ต่างชาติต่างถิ่น แต่งตัวเป็นคนสวยคนหล่อบุคลิกดีทันสมัยค่ะรับผิดชอบงานใหญ่ คนทันสมัยใหม่นะศิลปะเป็นศิลปินนะคนต่างถิ่นนะคะ ได้ เดินทางมาใช้ชีวิต เคียงข้างกับคนรัก คนจริงจังกับชีวิตนะ ผู้มีพลังทั้งคู่ค่ะ อยู่ใกล้แหล่งน้ำในสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ชีวิตลงตัวค่ะ ได้ใช้ชีวิตนอกถิ่นเกิด วันเวลาเยียวยาได้ทุกสิ่ง อันนี้ไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับปัญหาค่ะ มุ่งไปที่รับผิดชอบ การติดต่อเจรจาค้าขายนะคะ เริ่มต้นในแต่ต้องระวังได้ทำในสิ่งที่สนุกสนานนะ งานอิสระ งานนี้ก็ได้ทำอะไรที่ไม่เดือดร้อนตนเองและไม่เดือดร้อนคนรักหรือใครๆ มีแต่ความสุขกับสิ่งที่ทำจริงจัง มีสมาธิจิตสูงค่ะ วัยต้นค่ะ สิบแปดถึงสามสิบห้า เป็น The Star นะคะ การลงทุนกับคนไกลคนต่างถิ่น เพื่อนใกล้ชิดสนิทกันเหมือนญาติค่ะ Work from home สดใส มีความหวังกำลังใจข่าวดีที่รอคอยได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ได้พบคู่ฟ้าผ่าเปี้ยงรักสายฟ้าแลบได้แต่งงานกันนะคะ เกี่ยวข้องกับมวลชนผู้คนมาร่วมชุมนุมฟูลมูนปาร์ตี้ค่ะ อยู่ในแวดวงสังคมชั้นสูงนะคะ เป็นบุคคลในตำนานมีชื่อเสียง ไม่คงทน ตำนานคงอยู่ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน อันนี้ห้าถ้วยนะคะ เมื่อเราผ่านประสบการณ์แล้ว nothing impermanent นะคะ ชีวิตก็เตรียมพร้อมกับโอกาสเสมอ อันนี้สี่ถ้วยค่ะ เมื่อโอกาสมาถึง โอกาสก็จะให้สำหรับคนที่เตรียมพร้อมกับโอกาสนะคนหาโอกาสนะทั้งคู่ก็มีความคิดเดียวกันนะคะพระพฤหัสนะคะ ผู้มีปัญญาบริสุทธิ์นะสิ่งที่ได้มา ก็ชนะอะไรใดๆยังไม่เท่าชนะใจตนด้วยการใช้ปัญญาในการเปลี่ยนแปลงทำมาหากินได้ลาภการแข่งขัน การงานอาชีพได้เป็นครูบาอาจารย์ที่ดีงานรูทีนงานประจำงานตารางชีวิตค่ะ มีการเงินรายได้ สมถะ มีชื่อเสียง ความมั่นคงปรากฏแล้ว อ่ะก็ได้แต่งงาน The Empress ค่ะ จักรพรรดินีขึ้นบัลลังก์มีภาระบริหารตนเองเลยค่ะ เดินทางการเปลี่ยนแปลงงานกสิกรรมงาน เกี่ยวข้องงานรูทีนงานได้บริหาร มีพรหมวิหารธรรมวางเฉยอุเบกขามีความสันติสุขมาเยือนตั้งแต่วัยต้นเลยนะคะ เป็นผู้สนับสนุนเป็นกองเชียร์ให้กับตนเองและคนรักและญาติมิตรนะเป็นผู้ มี ความรู้ความสามารถภายภาคหน้าก็ได้รับยกย่องให้เป็นหนึ่งเดียวมีผู้สนับสนุน สติปัญญาดีความรู้ การศึกษาดี ได้รับยกย่องให้เป็นคุณหญิงคุณนายคุณชายอ่ะก็มุฟออนไปข้างหน้า ทะยานพุ่งไป ด้วยปัญญา แตกฉานนะคะมีปัญญาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสน เป็นคนแคล่วคล่องว่องไวค่ะ ดำเนินชีวิตด้วยสติก็เกิดปัญญานะสามารถแก้ไขปัญหาให้ตนเองผลตอบแทนก็คือ ได้ ผลงานนะคะ คนคิดบวกค่ะ Work from home หาร่วมกันกับคนรัก รักนี้ก็ได้ เป็นคู่กันนะคู่แท้ค่ะคู่บุญ ได้ลาภผล จาก เพื่อนใกล้ชิดสนิทกันเหมือนเหมือนญาตินะการงานการสังคมมั่นคงค่ะ ความสุข Friendship set on fire Forget me not อย่าลืมฉัน Revelation กฎแห่งกรรมค่ะทำอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นทำดีแล้วย่อมได้ดีแน่นอนถึงกาลเวลาที่จะได้แก้ไข ปัญหาเก่าๆจบสิ้นไปนะมีการเงินจาก งานบุญนะคะการงานอาชีพไม่ต้องเสียขันหมากมั่นค่ะเป็นผู้มีปัญญาบริสุทธิ์ค่ะพบคู่ หาการเงินรายได้ร่วมกันเป็นคู่บุญค่ะ ให้มีเหตุบังเอิญค่ะ คนเรามาร่วมเจอเจอกันครองคู่กันมาก่อน แพทย์ฉันโลกเป็นสีชมพู ต่อที่วัยปลายค่ะ วัยปลายก็โยกหลังจากลัคนาลาภะนะคะ ลาภผลประโยชน์เป้าหมายโครงการไปยาวๆค่ะ ลาภผลก็ได้มาจากงานศิลปะนะเงินสวยคนหล่อ มีใจรักกับงานที่ทำค่ะคู่ก็ได้พบ คู่ที่แต่งงานด้วยกัน คู่ต่างถิ่นค่ะ เป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะ เพื่อนกันมาเก่าก่อน ชีวิตสุขสะดวกสบายมากกว่าเดิม วัยปลาย สามสิบหกถึงหกสิบค่ะ การตัดสินใจ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนได้ก็เป็นที่พึ่งของคนรัก คู่รักนี่ก็เป็นคนนอกถิ่นเกิดนะคะ ความเข้มแข็งชัยชนะที่ได้มาด้วยความหนักเหนื่อยยากนะงานศิลปะมีเสน่ห์ ไปถึงใกล้และไกล มีความรักก็ไม่แห้งแล้งได้ตัดสินใจได้แต่งงานมีคู่ ร่วมการงานธุรกิจบริหารการงานของตนเองร่วมกันกับคนรัก ลาภผลที่ได้มา กับคนไกลค่ะคนไกลคนนี้ก็คือท่านพี่นะมีเกณฑ์ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศเข้าราชการทำงานใหญ่ค่ะการเงินนี้มั่นคง อังคารครูท่านทักการเงินดีมากมีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติฝรั่ง ฝรั่งยุโรปนะคะสิ่งที่ได้มาการงานร่วมกันไม่ต้องเสียขันหมากมั่นรักจริงหวังแต่งค่ะ แสวงหาความก้าวหน้าให้กับชีวิตนะวัตถุนิยมข้าวของอะไร จัดแจงหาให้ นี่ก็เป็นผู้มีบุญบารมีร่วมกันนะคะพระพฤหัสค่ะ ในรอบสิบสองปีต่อมาค่ะ การงานอาชีพไม่ต้องเสียขันหมากมั่นผู้มีปัญญาบริสุทธิ์ได้ร่วมทัน หาการเงินการค้าลงทุนร่วมกันเคียงบ่าเคียงไหลกันค่ะ ข้าราชการงานตารางชีวิตงานรูทีนงานประจำมีปัญญาบริสุทธิ์มีชื่อเสียงค่ะปิดจ็อบนะคะใช้ชีวิตสมถะ ร่วมเคียงข้างกัน เป็นผู้มีความอดทนนะคะ ทุกสมุทัยนิโรธมรรค ค้นหาเหตุของความดับทุกข์ได้ด้วยความเพียรปัญญาแก้ไขปัญหาดีได้ทำงานบุญงานกุศลงานนี้เสียสละทำมายาวนานไปเกี่ยวข้องกับงานสุขภาพ งานเกี่ยวข้องกับช่วยเหลือคนอื่นให้หายเจ็บป่วยไข้ค่ะ งานนี้ แตกฉานในงานค่ะ เจาะมันเพียรถือศีลปฏิบัติธรรมจิตใจเยือกเย็นมีคุณธรรม ก็ลงตัวแล้ว กับคนรักที่แม้จะอ่อนวัยกว่า เกี่ยวข้องกับญาติมิตรบุตรหลานบริวารหุ้นส่วนที่มา ร่วม ติดต่อการงานร่วมกันค่ะ ทำด้วยหัวใจรักค่ะ อีกฝ่ายหนึ่งค่ะ พบคู่บุญบารมีร่วมงานกัน คิดฝันอะไรแล้วลงมือทำสำเร็จค่ะ มีมุมมองแปลกแตกต่างไม่เหมือนใคร อีกฝ่ายหนึ่ง คู่ค่ะรักฝ่าสายฟ้าแลบ ฟ้าผ่าเปี้ยงเป็นคนเลือดลมดีขยันการงาน เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง ตำนานไม่ ชื่อเสียงไม่คงอยู่ตำนานคงทน เลือดลมดีขยันค่ะ มีการเงิน พอได้หมุนได้หลุนนะคะ เป็นคนที่ได้การเงินจาก เลือดลมค่ะทำการงานโลดโผนค่ะ รวยค่ะ เป็นเศรษฐี คนเฉลียวฉลาดเข้มแข็งทั้งกายและจิตใจนะคะเป็นคนเก่งค่ะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะร่างกายแข็งแข็งแรงได้การเงินการค้าจากงานเกี่ยวข้องเลือดลมงานช่วยเหลือผู้คนงานเกี่ยวข้องสุขภาพงานเกี่ยวข้องฟิตเนสนะคะ เป็นคนมีความสุข คนต่างถิ่นค่ะ เฉลียวฉลาดทางการค้าร่างกายแข็งแรงสุขภาพดีค่ะ เฉลียวฉลาดมีความอดทนข่มกันสูงค่ะทั้งคู่ ว่าเจอเจอกันวางแผน ตกหลุมรักกับสิ่งที่ทำใจเย็นทั้งคู่ค่ะ รักในงานศิลปะได้แต่งงานกับคนที่ฉลาดทำกินค่ะ คิดเหมือนกันเลยเป็นเพื่อนกันที่คุ้นเคยกันมาเก่าก่อนแต่งงานค่ะ ได้ทำงานศิลปะใจเย็นค่ะไม่รีบร้อนชีวิตลงตัวแล้วกับบริวารผู้คุ้นเคย เพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้าม ยังเป็น คนเก่าค่ะนะ คนเดียว รักเดียวค่ะ แนวโน้มให้กับ วัย ปลายนะคะ สามสิบหกถึงหกสิบค่ะ คนเก่งมาเจอกันนะคะ ร่างกายแข็งแรง สุขภาพดี อายุมั่นขวัญยืน ชีวิตต้องสู้นะคะ หาบุกลุยค่ะบริหารการงานเป็นนักกีฬาตัวจริงค่ะ ทำการงานเกี่ยวกับการเดินทางรถราเครื่องบินนะคะ มีรถราหลักทรัพย์บ้านที่ดินพร้อมค่ะ นะเมื่อจอมราชันปรากฏนะเคียงข้างกับอัศวินนักรบ พี่น้องกันนะคะ มิตรภาพที่อบอุ่นทางไกลการลงทุนร่วมกัน ประสบความสำเร็จนะ ร่างกายแข็งแรงหุ่นกำยำเหมือนนักกีฬามีพละกำลังเหลือเฟือที่จะทำสิ่งที่คิดเอาไว้สำเร็จนะคะ พระพฤหัสนะคะสิ่งที่ได้มาการงานอาชีพก็ได้ทำการงานเพื่อสุขภาพ ครูบาอาจารย์ที่ดีงานตารางชีวิตงานรูทีนนะคะ ชีวิตต้องสู้ลุยไปข้างหน้าด้วยปัญญาแตกฉานในงานมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จค่ะ ได้รับยกย่องมีชื่อเสียง ได้เรียนรู้ว่า ความก็คิดเหมือนกันไม่มีอะไรที่แน่นอนนะ nothing impermanent เมื่อเรา ไม่ประมาทกับชีวิต ปัญญาแก้ไขปัญหาดีก็มา พบคู่ วงล้อหมุนไปค่ะในรอบสามสิบปีต่อมาก็ไม่มาง่ายๆแล้วมีครอบครัวที่มั่นคงได้พบเนื้อคู่คนเก่าตามติดกันมา ไม่ใช่เหตุบังเอิญเนื้อคู่ครองคู่กันมาก่อน เนื้อคู่มีเกณฑ์ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะคะ เมื่อเราพอใจเราก็พอเพียงเมื่อเรา เรียนรู้เดินทางไปหลายถิ่นที่มีความรู้รอบตัวก็คือความสุขสงบมาเยือน หยุดและพอใจในสิ่งที่มีก็เดินหน้าต่อไปบริหารการงาน มั่นคงในครอบครัวใหญ่เสาในเรือนเสา ครอบครัวมั่นคงในรอบสามสิบปีต่อมาเล็งไปที่การงานการงานก็เป็นครูบาอาจารย์ที่ดีค่ะได้รับการสนับสนุน งานดำเนินชีวิตเป็นตารางชีวิตการเงินรายได้ ได้จากคนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นการเดินทางก็ ชนะการแข่งขันเป็นบุคคลที่เข้มแข็งพึ่งพาตนเองบริหารการงานด้วยปัญญาดีผ่านการศึกษา จากต่างถิ่นต่างแดนความเข้มแข็งปรากฏไม่มีอะไรได้มาโดยง่ายนะคะ ชัยชนะที่ได้มาผ่านพ้นอุปสรรคได้ด้วย ความเพียรบริหารด้วยปัญญา ที่แตกฉานปัญญาบริสุทธิ์มีโอกาสได้ ดูแล บริหารธุรกิจของตนเองเล็กๆร่วมกัน ชัยชนะการแข่งขัน ทั้งคู่ชนะที่ใจตนเองแล้วก็ เป็นที่นิยม ได้รับการส่งเสริมสนับสนุน เป็นที่รู้จักไปไกลถึงต่างถิ่นต่างแดนไกลค่ะ วัยปลายค่ะ สามสิบหกถึงหกสิบ ค่ะ อายุมั่นขวัญยืนค่ะ ได้พบ กับเนื้อคู่และครอบครัวใหญ่ การงานกสิกรรมงานใหญ่ค่ะ ครูบาอาจารย์ ครูพละนะมืออาชีพนักกีฬาตัวจริงรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยชนะแล้วค่ะ Humility เข้าใจตนเองก่อนที่จะเข้าใจคนอื่นนะคะเมื่อเข้าใจตนเองก็ ความสุขสงบสันติสุขมาเยือนนะคะ ได้พบกับความอุดมสมบูรณ์กับชีวิตค่ะ ไม่ประมาทกับชีวิตค่ะ สุขทุกข์รวยจน มีหรือไม่มีเมื่อเราไม่ประมาทเราก็เดินหน้าต่อไปด้วยความเข้มแข็งค่ะดูแลสิ่งที่มี พอใจและพอเพียง Wisdom เป็นผู้มีปัญญานะคะมีสติมีความรู้แต่กิ่งก้าน สาขาเป็นร่มเงาร่มเย็นให้กับตนเองและญาติมิตรต่อไปเป็นผู้มีความรู้ค่ะ มีความสุขสงบมีคุณธรรมค่ะ Innocent ค่ะ ร่าเริงสดใสค่ะ เป็นผู้เข้มแข็งทั้งกายจิตค่ะ ผู้มีพลังค่ะ โชคดีนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ